วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2เรื่อง มาตรากล กบ ตรง และไม่ตรงมาตรา โดยครูแตงไทยระหาร สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูแตงอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับการเรียนภาษาไทยในคลิปนี้ครูแตงก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาไทยมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเนื้อหาที่คุณครูจะนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นั้น จะเป็นเรื่องของอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆไปรู้จักความหมายของมาตรากันก่อนนะคะ ว่ามาตรานั้นมีความหมายว่าอย่างไรค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความหมายของมาตรากันเลยค่ะ มาตราคือ ตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายที่วางอยู่ข้างหลังคำ แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ตัวสะกดตรงมาตรา และตัวสะกดไม่ตรงมาตรา แล้วเดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของมาตรากล กบ ตรง และไม่ตรงมาตรากันต่อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ความหมายกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักมาตรากลกันก่อนนะคะ มาตรากลตรงมาตรา คือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด เช่น กิน นอน เดิน เป็นต้น เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดนั้น จะเรียกว่ามาตรากลตรงมาตรานั่นเองค่ะ มาตรากลไม่ตรงมาตรา คือคำที่มียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬาเป็นตัวสะกด เช่น บุญ โบราณ การ การ วาน เป็นต้นค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำที่มียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬาเป็นตัวสะกดนั้น เวลาอ่านออกเสียงจะเหมือนมีนอหนูสะกดเลยใช่ไหมคะ นั่นเรียกว่าตัวสะกดมาตรากลไม่ตรงมาตรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆไปดูการอ่านคำมาตรากลกันบ้างนะคะ บ้าน อ่านว่า บ้าน เกสร อ่านว่า เกสร น้ำตาล อ่านว่า น้ำตาล ปลาวาฬ อ่านว่า ปลาวาฬ ชำนาญ อ่านว่า ชำนาญ บุญคุณ อ่านว่า บุญคุณ เด็กๆ ลองฝึกอ่านอีกรอบนะคะ ต่อไปเรามาดูความหมายของมาตรากบกันบ้างนะคะ มาตรากบตรงมาตรา คือคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด เช่น ดิบ ชอบ ตบ เรียบ เป็นต้นค่ะ มาตรากบไม่ตรงมาตรา คือคำที่มีปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด เช่น บาป ศพ ยีราฟ โลภ เป็นต้นค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำที่มีปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด จะอ่านออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้สะกด นั่นเรียกว่ามาตรากบไม่ตรงมาตรานั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูการอ่านคำมาตรากบกันบ้างนะคะ จบ อ่านว่า จบ คำสาป อ่านว่า คำสาป รูปภาพ อ่านว่า รูปภาพ กราฟ อ่านว่า กราฟ โลภมาก อ่านว่า โลภมาก เคารพ อ่านว่า เคารพ เด็กๆ ลองฝึกอ่านออกเสียงอีกรอบนะคะ ต่อไปครูแตงมีข้อควรสังเกตเกี่ยวกับเรื่องมาตรากลกบมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูซิว่าข้อควรสังเกตที่ว่านั้นมีอะไรบ้างค่ะ ตัวสะกดไม่ตรงมาตรา เมื่อเติมข้างหลังคำจะออกเสียงเหมือนตัวสะกดมาตรานั้น เช่น นอเณร เมื่อเติมข้างหลังคำจะออกเสียงเหมือนนอหนูสะกด ดังนั้น นอเณร จัดอยู่ในมาตรากลไม่ตรงมาตรานั่นเองค่ะ กรณีของมาตรากบก็เช่นกันนะคะ เด็กๆต้องหมั่นอ่านคำมาตรากลและมาตรากบให้บ่อยๆนะคะ เราจะสามารถแยกเสียงได้ว่าคำนี้อยู่ในมาตราใดค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้รู้ความหมายของมาตรากลและมาตรากบกันไปแล้วนะคะ เรามาทำกิจกรรมในช่วงต่อไปกันเลยค่ะ ช่วงคำนี้หนาอยู่ในมาตราใด ให้เด็กๆสังเกตคำที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดู แล้วเด็กๆช่วยคุณครูตอบทีนะคะว่าคำนี้อยู่ในมาตราใดค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ ตัวอย่างตอบรับคำว่าตอบรับ อยู่ในมาตรากบ ตรงมาตรานั่นเองค่ะ ให้เด็กๆสังเกตตัวสะกดที่อยู่ข้างหลังนะคะ ว่าอยู่ในมาตราใด จากนั้นให้เด็กๆบอกคำตอบลงในกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คำแรกนะคะ น้ำตาล น้ำตาลอยู่ในมาตราใดนะ เดี๋ยวครูแตงให้เวลาค่ะ แล้วจะกลับมาเฉลยพร้อมกันนะคะ เฉลย น้ำตาลอยู่ในมาตรากลค่ะ เพราะว่าลอลิงนั้นอยู่ในมาตรากลไม่ตรงมาตรานะคะ มาต่อกันที่คำต่อไปนะคะคำสาป คำสาปนั้นอยู่ในมาตราใดนะครูแตงให้เวลาค่ะ เฉลย คำสาปอยู่ในมาตรากบไม่ตรงมาตรานะคะ ปอปลานั้นเป็นมาตรากบไม่ตรงมาตราค่ะ มาต่อกันที่คำต่อไปนะคะชำนาญ ชำนาญอยู่ในมาตราใดคะเด็กๆ ชำนาญอยู่ในมาตรากลค่ะ ยอหญิงนั้นเป็นตัวสะกดมาตรากลไม่ตรงมาตรานะคะเด็กๆ มีใครตอบถูกไหมเอ่ย ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เรามาต่อกันที่คำต่อไปนะคะคำว่า ราบเรียบ ราบเรียบอยู่ในมาตราใดคะเด็กๆ ครูแตงให้เวลาค่ะ เฉลย ราบเรียบอยู่ในมาตรากบตรงมาตรานั่นเองค่ะ เพราะว่าราบเรียบนั้นมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะคำต่อไป อุบล อุบลอยู่ในมาตราใดคะเด็กๆ ครูแตงให้เวลาค่ะเฉลย อุบลอยู่ในมาตรากลไม่ตรงมาตราค่ะ ลอลิงเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากลไม่ตรงมาตราค่ะ เราไปต่อกันที่คำต่อไปนะคะ ยีราฟ ยีราฟนั้นอยู่ในมาตราใดคะเด็กๆ คำตอบก็คือ มาตรากบไม่ตรงมาตรานั่นเองค่ะ เพราะว่าฟอฟันนั้นเป็นตัวสะกดมาตรากบไม่ตรงมาตรานะคะ มาที่คำต่อไป คำนี้อ่านว่าสมภารคำว่าสมภารนั้นรอเรือที่อยู่ที่คำว่าพานอยู่ในมาตราใดคะเฉลยคำว่าสมภาร พานนั้นใช้รอเรือเป็นตัวสะกด รอเรืออยู่ในมาตรากลไม่ตรงมาตราค่ะ ส่วนคำว่าสมนั้นอยู่ในมาตรากลมนะคะเด็กๆ เรามาต่อกันที่คำต่อไปนะคะคำว่ามีลาภคำว่าลาภนั้นใช้พอสำเภาเป็นตัวสะกด พอสำเภานั้นอยู่ในมาตราใดคะเด็กๆ เฉลยคำว่า มีลาภ ลาภนั้นสะกดด้วยพอสำเภาอยู่ในมาตรากบไม่ตรงมาตราค่ะ ในช่วงนี้มีใครตอบถูกทุกข้อไหมคะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ช่วงต่อไปกันเลยนะคะ ในช่วงหนูน้อยนักคิด ช่วงนี้ครูแตงจะมีคำถามมาฝากเด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ตอบว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง เดี๋ยวครูแตงจะมีคำถามและมีตัวเลือกมาให้เด็กๆได้ดูดังต่อไปนี้นะคะ จากนั้นเด็กๆอ่านคำถาม แล้วหาคำตอบช่วยกันนะคะ ว่าคำถามแต่ละข้อนั้นมีคำตอบว่าอย่างไรบ้างค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปที่คำถามข้อแรกกันเลยค่ะ ภาพนี้เขียนอย่างไร เด็กๆดูภาพต่อไปนี้นะคะ แล้วช่วยคุณครูตอบทีว่า ภาพนี้นั้นเขียนอย่างไร ครูแตงมีตัวเลือกให้เด็กๆ 3 ตัวเลือกค่ะ คำตอบก็คือ ธูปขอไข่นั่นเองค่ะ ทอทงเป็นพยัญชนะต้น ผสมสระอูใช้ปอปลาเป็นตัวสะกด อยู่ในมาตรากบค่ะ ไปต่อกันที่คำถามข้อที่ 2 นะคะ พยัญชนะตัวใดอยู่ในมาตรากลไม่ตรงมาตรา กอไก่ รอเรือ ขอไข่ ฟอฟัน คอควาย พอสำเภา เอ ระหว่างรอเรือ ฟอฟัน พอสำเภา พยัญชนะตัวใดอยู่ในมาตรากลไม่ตรงมาตราคะ คำตอบก็คือ ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ รอเรือนั้นเป็นตัวสะกดมาตรากลไม่ตรงมาตรานะคะ ส่วนฟอฟันและพอสำเภาอยู่ในมาตรากบไม่ตรงมาตราค่ะ เรามาต่อกันที่คำถามข้อที่ 3 นะคะ ข้อใดอ่านถูกต้อง ข้อใดอ่านถูกต้อง กอไก่ กุบแจ ขอไข่ คำสาป คอควาย ทัพพีครูแตงให้เวลาค่ะเด็กๆ เฉลย ข้อคอควายค่ะ อ่านว่า ทัพพี ส่วนขอไข่นั้น อ่านว่าคำสาปอยู่ในมาตรากบค่ะ ส่วนคำว่า กุญแจนั้นอยู่ในมาตรากลนะคะ เรามาต่อกันที่คำถามข้อที่ 4 คำในข้อใดอยู่ในมาตรากลทั้งสองคำ ให้เด็กๆสังเกตคำทั้ง 3 ตัวเลือกนะคะ ว่าข้อใดนั้นเป็นคำมาตรากลทั้งสองคำค่ะ ครูแตงให้เวลานะคะเด็กๆ คำตอบก็คือ ข้อขอไข่นั่นเองค่ะคำว่าคูณหารนั้นอยู่ในมาตรากล ส่วนคำว่าเจริญก็อยู่ในมาตรากลเช่นกันค่ะ ส่วนกอไก่นั้นโบราณอยู่ในมาตรากล แต่คำว่าโลภมากนั้นอยู่ในมาตรากบค่ะ ส่วนคำว่ารูปภาพอยู่ในมาตรากบ
อาคารอยู่ในมาตรากลค่ะ
เรามาต่อกันที่คำถามข้อสุดท้ายนะคะ ข้อใดใช้ตัวสะกดต่างจากพวก ให้เด็กๆสังเกตคำทั้ง 3 ตัวเลือกนะคะ แล้วดูสิว่าข้อใดนั้นมีตัวสะกดต่างจากข้ออื่น ครูแตงให้เวลานะคะเด็กๆ คำตอบก็คือข้อกอไก่นั่นเองค่ะคำว่ารอบคอบนั้นอยู่ในมาตรากบนะคะ ส่วนคำว่าดินแดนกับทนทานนั้นอยู่ในมาตรากลทั้งคู่เลยค่ะ ทั้ง 5 ข้อนั้นมีใครตอบถูกทุกข้อไหมคะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวต่อไปครูแตงจะพาเด็กๆ มาฝึกอ่านคำมาตรากบและมาตรากลกันต่อนะคะ เด็กๆ สามารถฝึกออกเสียงไปพร้อมกับครูแตงได้เลยนะคะ นอน หมอน ถนน เกวียน ชำนาญ อุบล ปีขาน สมภาร บุญคุณ ของขวัญ สงสาร การบ้าน แคบ ดิบ ตอบรับ ครบรอบ ทวีป โชคลาภ เคารพ บุปผา คำสาป รูปภาพ ยีราฟ ทัพพี เด็กๆ ฝึกอ่านออกเสียงอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับเนื้อหาเรื่องมาตรากล มาตรากบ ตรงและไม่ตรงมาตรา เด็กๆมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนคะ สำหรับ2มาตรานี้ถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการเขียนคำภาษาไทยนะคะเด็กๆ ฉะนั้นเด็กๆจะต้องหมั่นศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับทั้งสองมาตรานี้ นั่นได้แก่มาตรากลและมาตรากบ ตรงและไม่ตรงมาตรานะคะ สำหรับคลิปนี้ครูแตงก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปทำการบ้าน อย่าลืมโหลดใบความรู้มาศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆศึกษาเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทำการบ้าน จากนั้นถ่ายภาพผลงานให้ชัดเจน ส่งมาให้ครูแตงตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูแตงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย